นั่นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นี่ นี่สวยเลยค่ะเพื่อนๆ หักขากันเลยนะคะ อุ้ยหักเลยแม่ ดอกสวยๆไม่น่าหักเลย เราต้องทะนุถนอมเขานะคะ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะคะเพื่อนๆ ต้องให้สวยและสมบูรณ์ที่สุด นี่ค่ะ เขาอยู่ตรงที่สมบูรณ์เขาก็จะสมบูรณ์ค่ะ ถ้าเราไม่ตัดเขาปุ๊บนะเขาจะไปพาคนอื่นเขาเลอะหมดเลย แล้วเขาจะทำความสะอาดยากเพราะว่าใต้ข้างล่างเขามันมีกีบไงเพื่อนๆเนี่ยมีมีร่องอย่างเงี้ย แล้วก็จะพาคนอื่นเขาสกกระปรกไปด้วยค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะเพื่อนๆดู โอ้โหเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ เก็บเลยค่ะ สะอาดค่ะไม่ต้องตัดอันนี้ ไปนู่นเลยค่ะสะอาดไปนะ นี่ค่ะ โอ้โหบานสะพรั่งเชีย บานแต่ก็ยังได้อยู่นะคะ โอ้โห บานแต่ก็ยังได้อยู่ค่ะโอ้โหแต่เขาสกนะคะเนี่ย สกค่ะจะไปทำอันอื่นเขาสกปรกนะคะ ไม่สวยนะคะ เอาสวยๆค่ะ แหมเรามาช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังดีค่ะยังได้อยู่ค่ะ นะคะเพื่อนๆ โอ้โหนี่สงสัยจะรุ่นแรกมั้งคะเพื่อนๆค่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แม่อันไหนโรยลาแล้วก็ไม่เอานะคะ นี่ไม่เอาดีกว่ามันแฉะละ นี่นะคะ เรื่องดูหนอนไปเลยค่ะอันไหนมีหนอนเราก็ไม่เอาค่ะ โอ้ขาวโจ๊ะค่ะเพื่อนๆขาวจั๊วๆเลย ไปถึงต้องทำใส่ตู้ไว้เลยนะคะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ทัน ไม่ทันน้องหนอน อยู่บ้านน้องหนอนถ้ามันมีนิดนึงมันก็กินมายันหมดเลยนะคะ ป้าแยกตะกร้าเนี่ยเมื่อวานนี้เละค่ะ หนังไก่ไปผสมกับอย่างอื่นเละหมดค่ะ ต้องแยก ทำขาไปเลย ไม่ให้รวมกับใคร นี่ค่ะ เอ้ย งานก็จะทำ เห็ดก็จะเก็บ เห็ดนี่มันเป็นความสุขนะคะ ที่เรามาเก็บเห็ดเนี่ยมันเป็นความสุขของเราค่ะ ได้ทำคลิปให้เพื่อน อุ้ยขาวโอโจะเลยค่ะขาวโจ๊ะๆเลย หนังไก่เราก็ได้กินขามันนี่แหละค่ะ ขามันแซ่บแซ่บ อร่อยเลิศค่ะ ผ่าเลยดีกว่าว่ามันมีหนอนไหม โอ้ยังขาวอยู่เลยค่ะเพื่อนๆดู การันตีไม่มีหนอนค่ะ นี่ค่ะ หนังไก่ค่ะ โอ้ อ่อนๆค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ อลังการ คนชอบกินหนังไก่นะคะ ตัวนี้ราคาดีค่ะ สงสารน้องตีนะคะกับเพื่อนๆว่า เอาเห็ดไปขายค่ะ โดนเขาเทเก็บเห็ดแทบตาย หนอนค่ะ ถ้าหนอนเราจะไม่เอาไปเลยนะคะ ประคบประหงมแทบตายไปถึงบ้านอ้าวหนอนกินซะหมดเลยอย่างเงี้ยเราไม่เอาไป เห็ด ตรงนี้นะคะเขากำลังขึ้นเต็มเลย แต่ตรงนี้พอเก็บได้ค่ะ เราเก็บตรงนี้ก่อนนะคะอันที่เก็บได้เอาเฉพาะอันที่เก็บได้ค่ะเพื่อนๆโอ้ย มัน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 จะเก็บยากค่ะมันอยู่ในโคนบลูเบอร์รี่นะคะมันก็จะยากนิดนึงเพื่อนๆ มันจะเก็บยากค่ะ ตรงนี้แหละที่ปีที่แล้วเรามาไม่ทันอ่ะปีนี้ป้าเลยถึงจะต้องมาไง แต่ว่าเขาก็ยังไม่โต เอาได้ที่เอาได้โอ้โหเห็นไหม แหวกปุ๊บมันก็แตกเลย ป้าถึงได้อยากมาตรงนี้ไงปีที่แล้วอุ้ยเต็มไปหมดเลย เสียดายป้าเสียดายเขาไง เราไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห แล้วมันขึ้นมานะกว่าจะถึง เพื่อนๆเอ้ย เหนื่อยมากอ่ะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยตาย นี่ค่ะ เขายังไม่โตค่ะ เอาได้แล้วก็เอาเอาไม่ดูสิคะเพื่อนๆนี่โอ้โหเต็มไปหมดนะคะ เวลาเห็ดสวยๆไม่ค่อยได้ ไม่ได้ถอดดีๆหรอกค่ะ เพราะว่ามันจะเสียหายทุกที อยากให้เพื่อนๆได้ดูช็อตสวยๆกัน เก็บยากค่ะเพื่อนๆมีจิ้มเอาโลดเลยไม่อยากจะจิ้มหรอก โอ้ยมดกัดมดกัด ปลามดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันไหนที่แก่ก็ยังมีแก่อันไหนมีอ่อนก็บานยังเพิ่งขึ้นก็มีนะคะ แล้วก็เก็บกันอ่ะ เก็บได้เราเก็บโลด บานแฉ่งเนี่ย โอ้โห สวยงามค่ะ ถ้าลูกค้าอยู่พรุ่งนี้ก็ได้ไปส่งเลยค่ะ ไม่เก็บค่ะ อยู่ในป่าเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเขาจะดีอันไหนเขาจะไม่ดี จะดูลำบากสักนิดนึง สามร้อยกว่านะคะเนี่ย สามร้อยกว่าโคนนะคะโลนึง กิโลหนึ่งสามร้อยกว่าโคน นี่ค่ะ ขาเขาไม่แข็งไม่ยาวเลยขาก็ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเอานี่งัดออกมานะคะเพื่อนๆโอ้โหเขาเขาเขาอยู่ฝั่งลึกค่ะ เพื่อที่ดอกเขาจะไม่เสียหายนะคะเราก็ นั่นแหละ เพราะเขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นกอเพื่อนๆ นี่ไงออกมาทั้งกอเลยเพื่อนๆจ๋า แต่เขาก็มีดอกเล็กที่จะขึ้นอยู่นะคะ นี่ค่ะ เอาอย่างนี้เลยเพราะว่าไม่งั้นมันแตกหมด นี่ดอกเล็กเราก็เอาเก็บไว้ก่อน ไม่อยากให้แตกค่ะ นี่ค่ะโอ้ยได้ค่ะนี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่จ้ะ เราต้องการทั้งยวง นี่ค่ะ โอ้โห ขึ้นมาเนาะกออย่างนี้เลย เขาโดนฝนแล้วเขาจะตอนนี้เขาจะแฉะๆหน่อยแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ โอ้ แกะยากมาก นี่ค่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กิ่งไม้นะคะไม่ใช่ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ไม่ได้หักนะคะเพื่อนๆ แค่กิ่งไม้แห้งค่ะกลัวมากเลย <laughs> คราวที่แล้วเผลอไปหักต้นบลูเบอร์รี่โอ้โห ป้าเจอดราม่าซะ ค่ะ โอ้ย ยังได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ อุ้ยสวยค่ะ สวยทุกดอกเลย ป้าทนุถนอมเขานะคะเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่ซื้อเราก็กินเอง เพราะว่าเราชอบของเราชอบค่ะ